You are on the red team.
ไม่ตอบ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เซฟบอกเปิดไมค์ช้าแต่เปิดนะ ทำไมพี่ถึงได้ไปอยู่ออสเตรเลีย อะไรอีก ออสไหนอีก ไม่เคยไป
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ชีวิต เลิกเล่นตลอดกาลลบเกมทิ้ง
You have been defeated.
เดี๋ยวพรุ่งนี้โหลดใหม่
ไม่ว่าจะสร้าง เลิกสร้างหนังนิทานความดีความชั่ว
Your team has destroyed a tower.
เจอตัวแล้ว
หนูกับไอ้วูคองใครชนะ ไอ้วูคอง
Your team has destroyed a tower.
ตอบเองด้วย
ผู้พ่ายแพ้
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. Shut down.
เย้ย
เจอตัว
Triple kill. An ally has been defeated. Quad kill.
เจอตัวแล้ว
Shut down.
แม่ แม่ แปลว่า
ช้าไปเจอตัวแล้ว
ขอโทษได้ไหมล่ะ เอ้ย
Enemy dominating.
ไม่เป็นไร เพื่อนเราตึง แบตเหลือสี่เปอร์เซ็นต์แป๊บหนึ่งใจเย็น
Shut down. An ally has been defeated. Double kill. Triple kill. An enemy has been defeated. Quad kill.
เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งเลวร้ายเพื่อมุ่งสู่สิ่ง
ใครมันตึง
Eight.
ที่ดีที่สุด
ฮายาเต้เหรอ
เจ๋งแจ๋ว
อุ้ยจบได้เลยนะเนี่ย หรือเปล่า อนาคตเกิด
ความแขวงตัว
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
ถอย
เกิดกันเต็มเลย
Back.
เจอตัวแล้ว
Double kill.
ไม่ทันเลย ไม่ทันชาวบ้านเขาเลย เออ
Triple kill.
แขวงตัว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เจอตัวแล้ว
Double kill.
ก็เล่นแบบ
ครับไปก่อนนะพี่บิว
โอเคค่ะ ไว้เจอกัน
Down.
เดี๋ยวผมออกไปขายของต่อก่อนนะครับ
โอเค ถ้าวันไหนพี่ไปเที่ยวพี่จะไปอุดหนุนนะ โอเคไหม
อืมเดี๋ยวถ้าผมเจอพี่บิวที่บางแสนเมื่อไหร่ผมจะโทรหาเพชรเลยดีกว่า
หืม เพชรไหนอีก
เพื่อเผื่อเจอพี่บิวที่บางแสนผมจะโทรหาเพื่อนมาคุยกับพี่บิวอ่ะ
มาเลยนะ มาป่วน
ว่าจะเอาเพื่อนมาเล่นกับพี่บิวอ่ะชื่อเพชร
อืม อ้าว ถ้าพี่ไปเที่ยวบางแสนพี่ก็ไม่เล่นเกมดิ พี่ก็เที่ยวอยู่ดิ
ก็คือไปเที่ยวเนี่ยผมจะคุยกันเวลาพี่บิว stream ผมจะเข้าไปเล่นกับพี่บิวแล้วชวนเพชรมาเล่นกับพี่บิวใน stream ไง
โอเค ไว้มาเล่นอย่างนั้นอีกนะ
ก็คือ
อ้าว